ปูปูนี่แหละผมเห็นมัน องค์ใหญ่ๆไปเรียกตะโกนบอกอยู่อยู่สูงๆนะคนเรียกนั่นนะ
อืม ครับ
เดี๋ยวเห็นเป็นแสงขาวๆนั่นแหละเราก็ว่าเคนเอาอะไรมาเลยเนี่ยยกเตรียมเหมือนงานใหญ่เลย
ครับ ครับ
คนมาในงานเต็มหมดเลย
เตือนการจัดทำข้อมูลเราเป็นเพียงสื่อกลางใช้สถิติและความเป็นไปได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเพื่อเป็นแนวทางและการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
ครับสวัสดีเอฟซีทุกท่านครับก็พบกันกับผมก้า พารวยครับมื้อนี้ก็ได้มีโอกาสเข้ามา ตามแนวทางของช่างปั้นพระครับพอดีเมื่อคืนนี้ช่างปั้นพระเพิ่นได้จุดธูปเสี่ยงทายขอ ปู่ขาวแล้วครับผมก็ได้โทรไปหากาเมื่อคืนนี้เนาะมื้อนี้กาก็ได้เดินทางมาถึงแล้วครับผมก็รอรับชมไปพร้อมๆกันว่าช่างปั้นพระจะจุดขอ ปู่ขาวได้ตัวใดครับผมได้สามตัวหรือว่าสองตัวก็รอรับชมไปพร้อมๆกันครับผม เอฟ ซี ท่านไหนที่เข้ามาแล้ว ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมกดติดตามไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆแนวทางเด็ดๆจากทางช่องก้า พารวยครับผมเดี๋ยวผมจะได้พาเดินทางเดินเข้าไปด้านในแล้วก็จะได้พาไปเบิ่งตัวเลขแนวทางของช่างปั้นพระที่ว่าจุดขอปู่ไว้ครับผมว่าจะได้ สามตัวหรือว่าสองตัวก็มารับชมไปพร้อมๆกันครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ มื้อนี้ก็ได้พา เอฟ ซี มาตามแนวทางเห็นว่า สร้างสร้าง จุดธูปขอปู่แล้วบ่ครับผม
จุดแล้วครับจุดจุดไว้ตั้งแต่เมื่อวานกับวันก่อน
อ๋อ อ๋อจุดจุดไว้แล้วนะครับ
พอจุด จุดแบบจุดไว้ครั้งแรกจุดครั้งแรกได้แค่สองตัว
ครับ
แล้วเมื่อวานนี้จุดได้สามตัวเลย ก็เลยก็เลยคิดว่าเป็นบนกระล่างหรือเปล่าเงี้ยนะก็เลยไปซื้อลอตเตอรี่ไว้นะครับ
อ๋อ หรือว่าปู่ให้บนกับล่างเลยครับผมรอบรอบแรกได้สองตัว
ครับ เลือกได้สองตัวได้ เจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์
ครับ
ครับ ก็นี่นี่ไงที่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 ได้ที่จุดใหม่ๆเนี่ยใช้สองตัวเนี่ย
อ๋อ จุดเป้าหมายเห็นเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด
เนี่ยศูนย์เจ็ดนี่
ครับศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ดนี่แหละ
ครับ
จุดวันก่อนนะนะศูนย์เจ็ดพี่ก็เลยจำไว้ใช่ไหม
ครับ
เสร็จทีนี้ มาเมื่อวานนี่เป็นวันพี่เป็นวันดีนะพี่ก็เลย ก่อนวันพระใช่ไหม
ครับ
ครับ
พี่ก็เลยจุดตะปูขอสามตัวเลยเด้ออย่างงี้
อืม
นี่
อ๋อ ได้เก้าแปดหก
เก้าแปดหก
ครับใส่กันนี่แหละ
อ๋อ ตัวนี้คือชัดดี
ชัดแจ๋วเลยนี่ออกวุดวุดไหลเรื่อยๆเลย
ครับ
ได้เลยพี่ก็ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้นี่
อืม
มีสั่งสั่งสั่งไปในนั่นอีกเด้สั่งไปในเว็บชุดห้าใบไปอีกแล้วนี่
อ๋อชุดหาใบจัดอีกแล้วครับ
ครับ
สั่งสั่งไปแล้วอันนี้อันนี้อันนี้ได้ได้ใบเดียวก่อนไงนี่ไง
ครับ ครับ
อ๋อใบเดียวก่อน
คือ สลับกันไว้ใช่ไหม
ครับ
ครับ
พี่ตีว่า คิดว่าล่างกับบนท่านให้อย่างนี้หรือเปล่านะ
ครับ
เพราะท่าน มาแล้ว มันก็ฝันดีนะก่อนก่อนที่ไม่ใช่ก่อนที่จะจุดเนี่ย
ครับ
คือฝันก่อน
อ๋อ ก่อนจุดนี่ฟันก่อน
ฝันว่า จนเราตีความหมายไม่ถูกเนาะฝันว่า
ครับ
มันเรียกเลยท่านมันเรียกว่าช่างพร้อมแล้วทุกอย่างพร้อมหมดแล้ว เตรียมเททองหล่อพระเลย เตรียมเททองหล่อพระทองพร้อมแล้วนะทองพร้อมปูนพร้อมขึ้นเตาเผาพิมพ์เตรียมหล่อพระเลยนะช่างว่างั้นนะ
ครับ
ครับ
สะดุ้งตื่นมาตอนตีสี่เนี่ย สะดุ้งตกตกใจว่าพร้อมแล้วนะพร้อมแล้วพร้อมแล้วอ่ะ
ครับ
เอาเลยเอาเลยพร้อมแล้วทุกอย่างพร้อมเลยปู่ปู่นี่แหละผมเห็นเป็น องค์ใหญ่ๆไปเรียกตะโกนบอกอยู่อยู่สูงๆนะคนเรียกนั่นนะ
อืม ครับ
ครับ
เห็นเป็นแสงขาวๆนั่นแหละเราก็ว่า
ครับ
เราว่าปู่หรือเปล่าเพราะว่าอยู่ข้างบนนั่นเรียกเราอยู่ข้างล่างใช่ไหมล่ะ
ครับ
ครับ
พร้อมแล้วช่างพร้อมแล้ว จัดงานได้เลยจัดงานได้เลยพร้อมแล้ว จัดงานพิธีได้เลยเราก็เลยคิดว่าคิดว่าสาธุคงจะเป็นงานใหญ่เลยปู่จะให้งานใหญ่คงจะ
อืม ครับ
มีงานใหญ่ก็เลยตีตีความหมายว่า
อืมตีความหมาย
ความหมายความฝัน
ครับ
ความฝันว่าตีเป็นตัวนี้
เก้าศูนย์เก้าหนึ่ง
อันนี้ยังไม่ได้ไปซื้อนี่ยังไม่ได้ไปหาซื้อนี่
ครับ
แต่ในอันนี้คือซื้อเลขทูบใช่ไหม
ครับ
อันนี้เลขความฝันนี่ตีตีเป็นตัวนี้ นี่ความฝัน
ครับ
นี่เนี่ยฝัน ว่าปู่ว่าพร้อมแล้วเดี๋ยวพ่อขึ้นนาคพอขึ้นนาคนาคน้อยสองตนนาคขึ้นสามขึ้นโค้งไว้สามตัวก็ฝันเลยนะ
อ๋อขึ้น
เนี่ยขึ้นขึ้นในครบสามแล้วได้เนี่ยขึ้นโค้งไว้ครบ
ขึ้นครบสามแล้ว
ขึ้นขึ้นฟอร์มไว้แล้วนะ
ครับผม
ครับ
ขึ้นฟอร์มไว้เนี่ยครบสามแล้ว
ครับ
เพราะมันจะมีนาคนาคสามตนใช่ไหมล่ะ
ครับ
นาคน้อยสองนาคใหญ่หนึ่ง
ครับ
เราขึ้นก็ฝันเลยนะเพราะว่าตอนนั้นมันไม่ฝันเลยที่บอกน้องก้าไม่ฝันเลยไม่ฝันเลย
อ๋อเพิ่งเพิ่งฝัน
ฝันชัดเจนเลยเลยฝันชัดเจนเลย
ครับ
ฝันว่าพร้อมแล้วพร้อมแล้วเอาเอา เอารถเครนเอาอะไรมาเลยเนี่ยยกเตรียมงานใหญ่เลย
ครับ
คนมาในงานเต็มหมดเลย
แปลว่าจะได้โชคอีก
ใช่เพราะเขาเขาว่าพร้อมแล้วเขามาปู่พร้อมแล้วเหมือนเหมือนเขาก่อนว่าที่ปู่ว่าให้แล้วให้แล้วไงนะ
ครับน่าจะได้โชคใหญ่อีก ครับ
คราวนี้มาพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
ครับ
พร้อมแล้วเราก็เราก็เราตีความหมายว่าแสดงว่าทุกอย่างพร้อมแล้ว
ครับ
เราจะออกพรรษาแล้วด้วยใช่ไหมล่ะ
ครับ
แม่นครับ
เราก็ตีเป็น
แม่นครับ
จะออก
ตัวนี้เราจะหาไว้อยู่นี่
อืมเก้า
อืม
เราจะหา
ศูนย์นี่แหละผมมักตรงเก้าศูนย์นี่แหละครับผม
เก้าศูนย์
ครับเนี่ยแหละพี่อันนี้พี่ตีความฝันของพี่นะเนาะ
ครับ
ว่าว่าทองพร้อมอะไรพร้อมแล้วแล้วในงานอ่ะเขาก็เอา มวลสารมาเยอะเลยเป็นทองคำทองสำริดทองแดงเงินเงินทองนาคมาครบหมดเลยเด้
ครับ ครับ
คนที่มาร่วมเราใส่เป็นเป็นถังใหญ่ๆเลย
ครับ
วันนี้พร้อมแล้วโยมก็พร้อมแล้วทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมแล้วช่างเอาเลยเอาเลย
ครับ
อยู่ดีก็เรียกแบบแล้วทีนี้ก็แปลกในงานก็จัดกันลืมลำลืมลำคนเต็มเลยเด้ ใส่ชุดขาวมาในงานเต็มหมดเลย
อืม ครับ
ครับนั่นแหละ ก็ก็เลยนี่ชอบตัวนี้แหละ ในฝันนะนะ
อืม เก้าศูนย์เก้า
ครับ
หนึ่ง
แต่ที่แต่ว่าที่ว่าลอตเตอรี่นี่เป็นเลข เลขไอ้นี่เลขจุดธูปปู
เลขจุดธูป
เลขธูปเลขธูปปู่
ครับ <laughs> ซื้อไว้แล้วพี่ซื้อไว้แล้ว ว่าปู่โชคใหญ่จะได้สร้างพระองค์ใหญ่
ครับสาธุเลยครับ
ครับ
ๆอืมใช่
จะได้สร้างนำกันครับผม
สร้างในกันนะกล้ากับโชคอยากไปสร้างที่ไหนก็เดี๋ยวพี่ไปช่วยสร้าง
ครับ
ครับผม
ครับ
ไม่ต้องกลัวปั้นเองไม่ต้องกลัว
ครับ
อืมไม่ ลองดูเผื่อจะได้ได้บุญให้ปู่ให้
ครับ
เดี๋ยววัน โค้งสุดท้ายวันพระใหญ่สุดท้ายก็ก็อีกทีหนึ่ง
ครับผม
ครับผม
วันนี้เห็นเป็นวันดีวันนี้มันวันนี้ทั้งนู้นเขาว่าเป็นศาสตร์ไทยด้วยเนาะ
อืม
ศาสตร์ศาสตร์ไทยแล้วก็เป็นกินเจด้วยมันตรงกันหมดนะวันนี้นะ
ครับ
ทางโคราชทางนู้นเขาก็ว่าเป็นศาสตร์ด้วยเด้
ครับ
พี่ก็เลยจุดขอเนี่ย
อืมจุดขอแล้วก็ได้
ครับสวยไหมเลขสวย
เก้าแปดหก
อ่าสวยเนี่ยจุดมัน
อ่าเลขสวย
มันลมมันแรงพัดขาดมาแล้วเนี่ย
ครับ
แล้วแต่เศษ
อืมเหลือแต่
ลมแรงแล้วแต่เศษเนี่ยที่จุดวานนี่แหละ
เหลือแต่เสียงหมู่บ้านนี่ลมแห้งมาเลยครับ
ครับแรง จุดเลย เพราะว่าถ้าถ้าจุดถ้าจุดให้จุดตรงนี้แหละ
ครับ
จุดตรงหน้าตักท่านทีไรเนี่ยท่านจะให้ทุกทีเลย
อืมครับ
จุดจุดในนู้นอะไรเงี้ยเท่าไหร่เนี่ยจุดตรงนี้ แต่จุดที่แรกไม่ไม่จุดในถังนี่
ครับ
ได้แค่สองตัวนั่นน่ะ
อ๋อจุดในกระถางได้แค่สองตัว
อ่าได้แค่สองตัว ก็เลยว่าเอ๊ะปู่ของใหม่ดูนี่เขาก็ตั้งวันดังขันห้าเลยเนี่ย
ครับ
ตั้งขันห้าขึ้นขอปู่เลยว่าปู่ให้ให้ลูกเลยถ้าว่า อยากได้ งาน คนจะได้มาร่วมบุญเยอะๆเพราะว่า
ครับ
มันไปตรงกับนี่พอดีเนี่ยนะหัวใจพระพุทธนี่นะที่ว่า
อ๋อหัวใจพระพุทธสองพัน
หา หาหาเจ้าหาเจ้าภาพอยู่นี่
สอง สองศูนย์ศูนย์
หัว
แต่เอฟ
เจ็ด
ซี ก็ร่วมมาผู้ละห้าร้อยผู้ละพันก็มีครับผม
ครับครับแล้วก็กล้าก็บอกบุญอ่า
รวมรวมสมทบทุนกันมาเรื่อยๆครับผม
ครับครับแล้วก็นะให้กล้ากับโชคดูแลไปเลยบอกสายใจบุญเขาเด้อก็ไปถวายทางวัดเลยไม่ต้องมา
ครับ ครับ ครับ
นั่นกับพี่แล้วพ่อ แล้วก็มีกำไรนาคก็ที่ยังไม่ได้บอกนั่นนะมี
อ๋อกำไรนาค
หัวใจพระพุทธกับกำไรนาคกำไรนาคเนี่ยทั้งทั้งสามตนเนี่ยยี่สิบเอ็ดชุด
ยี่สิบเอ็ด
เออ
ชุดละห้าเก้าเก้ากำไร
ชุด
ชุดละห้าเก้าเก้า
นาค เนี่ยกำไรเป็นกำไรนี่จะกำไรที่ติดตรงลูกแก้วนะ
อ๋อกำไรลูกแก้ว
อ่าเราต้องใส่เราต้องใส่กำไรก่อนแล้วก็ถึงใส่ลูกแก้วเข้าไปนี่กำไรนี่กำไรนี่เด้อน้องเด้อ
ครับ ครับ อืม ครับ
ค้าขายจะได้มีกำไรทำอะไรก็ได้มีกำไร
ครับผม อ๋อกำไร
ครับ
นี่กำไรเนี่ยยี่สิบเอ็ดชุด
กำไรยี่สิบเอ็ดชุดนะครับ
แล้วก็ปลายเกตนี่ปลายเกตนี่จะจะรอ สงสัยสงสัยนี่แหละสงสัยท่านไปเตือนพี่เลยเลยว่าเพราะพี่เคยพูดว่าปลายเกตนี่จะหล่อเอาจะใช้โลหะ
ครับ
ปลายเกตนี่จะเป็นทองสำริดคือเงินทองนาค
ครับ
ทองแดงทองเหลืองผสมกันเนี่ยปลายเกตนี่นี่ปลายเกตนี่ ปลายเกตตรงนี้
อ๋อไปเกียรติองค์
อ๋อปลายเกต
จะจะอ่าจะรอจะรอแบบทำพิธีเททองหล่อพระเลย
ปู่ ครับ
ปลายเกตอยู่สูงสุดนะนะ
อ๋อ ครับผม
ครับ
นี่เนี่ยท่านจะมีเพชรมีพลอยตรงนี้ด้วยเนี่ย
ครับ
ครับ
ปลายเกณฑ์นี่ถ้าปลายสำริดนี่ก็ตั้งไว้ประมาณนี้
สามพันเก้า
สามพันเก้า
อ่าคุณย่าบอกว่าประมาณราคาเนี่ยทางเก้า
อ๋อก็
ให้ร่วม
ก็มาเข้ากันกับความฝันเลยเนาะครับเนาะก็
ครับแล้วใคร ใครมีมวลสารอะไรถ้าจะฝากก้าวอะไรก็ฝากมาได้หรือว่าส่งมาทางก้าวเราก็ไปรับเอาเอามาหลอมรวมกันนะ
เอารวมรวมกัน
หลอมรวมแล้วก็เสียบตรงนี้นี่
ครับ
ไปเกตท่าน
อืม ครับผม
เปลวเพลิงเป็นเปลวเปลวเพลิงไปเกตเปลวเพลิงนะ
ครับ
อ๋อครับผม
นี่ไปเกตอย่างเงี้ยอันนี้จะเป็นดอกบัวตูมใช่ไหมแต่
ครับ
อ๋อ
ของภูเขานี่เป็นเปลวเพลิง
เปลว
นี่
ครับ
เพลิง
นี่
ครับผม
เปลวเพลิงนี่
อืม ครับผม
อืมนั่นแหละ สงสัยท่านจะท่านจะเตือนเรื่องนี้นะพวกอยู่ดีๆปกติพี่จะไม่ลืมเรื่องพวกนี้ใช่ไหมนี่พี่ลืมเรื่องปลายเกตไปเลยเพิ่งมานึกได้ใช่ไหมท่านท่านเลยบอกว่าพร้อมแล้วช่างพร้อมแล้วเอาเลยเอาเลยว่างั้นนี่
ครับ อืมครับแปลว่าเพิ่นจะมาบอกปริศนาบอกอิหยังจักอย่างเด้อครับนี่แบบนี้
ใช่พอแล้วมา
แต่ ถ้าสร้างฝันได้เงินได้ทองแบบเนี้ยงวดงวดที่ว่าให้ผมน่ะสามโตเลยเดะสร้างให้
ใช่ใช่
อืม
อืม
ก็จะก็อย่าลืมนะอย่าลืมฐานพระนิยามที่ห้ามทิ้งนะ
ครับ ครับ
ครับ
ยี่สิบเก้านิ้วกับสูงสามสิบเก้านี่
ยี่สิบเก้ากับสามสิบเก้า
อืม ยี่สิบเก้ากับสามสิบ
เอออย่าทิ้งนี่นะ
อืมครับ
เก้า
เพราะยังไงออกแน่แหละจะออกตรงไหนนะใช่ไหม
ครับ
เพราะฐานฐานพระ ถ้าเป็นเป็นนิ้วใช่ไหม
ครับ
ถ้าเป็นก่อนเราวัดกันเนาะ
ครับ
ตอนนั้นที่เราเราวัดที่โนนสร้างไฟใช่ไหม
ใช่ครับ
เป็นเมตรแต่เมตรห้าสิบใช่ไหมตอนนั้นเนาะอันเก่าอันเก่าแต่อันนี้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 ถ้าเป็น
ครับ
ถ้ายี่สิบเก้า ถ้าเป็นถ้าเป็นเซนก็เจ็ดสิบสี่เด้
เจ็ดสิบสี่เซน
เจ็ดสิบสี่เซน
อ่าเจ็ดสิบสี่ถ้ายี่สิบเก้านิ้วนะตกเจ็ด
ครับ
ครับ
สิบสี่ถ้าสามสิบเก้า สามสิบเก้าก็ขนลุกเลย หนึ่งศูนย์ศูนย์พอดีเลยนี่
หนึ่งศูนย์ศูนย์อืม
หนึ่งศูนย์ศูนย์ครับ
เนาะพี่พี่เพิ่งรู้วันนี้ได้นี่
ครับ ครับ
ครับ
เนี่ยสามสิบเก้านี่เป็นเมตรพอดีหนึ่งศูนย์ศูนย์พอดี
ครับหนึ่งศูนย์ศูนย์
ครับ
มันไปตรงเลขพระป่าตรงอะไรของเราหมดเลยเลยเนาะ
ครับแม่นครับผม
อืมใช่ครับแม่นครับ
ตรง ถ้าเป็นความสูงนะถ้าเป็นนิ้วก็สามสิบเก้านิ้วถ้าเป็นเมตรก็คือหนึ่งเมตรพอดีนะความสูงนะความสูงจะเป็นหนึ่ง
อืม ครับ
ครับผม
เมตรพอดี
อืม
อย่าทิ้งอย่าทิ้งก็ก็พิจารณาเพราะว่าปู่ให้โชคใหญ่อยู่แล้วแหละจะให้อันไหนแค่นั้นแหละ
ครับผม ครับ
จะให้เป็นเป็นลักษณะท่านหรือว่า จะเป็นเลขธูปก็ลองดู
ครับผม
ครับผม
พี่จุดได้พี่พี่จุดได้พี่รีบไปซื้อลอตเตอรี่เลย
อืม
สั่งในเว็บมาอีกห้าใบนะ
ครับ
อืม
ชอบนะชอบแปดเก้าแปดชอบนะ
<chuckles>
ครับ
ครับ
ว่าสวยดีนะ
แปดเก้าแปดนะครับ
เอ้ยใช่ไหม
ครับ
ก็
เก้า
เก้าแปดหก
เก้าแปดหกครับ
เก้าแปดหก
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 เก้าแปดหกแล้วก็
เก้าแปดหกโอ้ได้สามตัวตรงๆเลยตัวนี้
อืมเก้าแปดหก เก้าแปดหกสั่งมานี่ไปสั่งใน
ครับ
เก้าแปดหก
เว็บมาอีกห้าใบเลยนี่
ครับ
สั่งเลยเอาเลย
อืม
เอา
เก้าแปดหกกับศูนย์เจ็ดครับผม
ได้ศูนย์เจ็ดนี่ศูนย์เจ็ดที่ว่าจุดไม่ติดนั่นได้แค่
ครับ
ได้แค่นั้นได้ได้จุดได้แค่สองตัวดิ
ได้สองตัวเป็นบนกับล่างครับผม
ครับแต่อย่าลืมเด้อว่าไงก็เก้ากับหกนี่อันเดียวกันเด้อ
แม่นครับเก้ากับหก
ครับผม
อาจจะเป็นแปดหกหกแปดเก้าเก้าก็ได้
ครับ ครับ
ครับผม
ใช่ไหมแล้วก็
ครับ
ก็ซื้อมาเยอะเลยแล้วก็
อาจจะเป็นแปดเก้าก็ได้
อ่าใช่ใช่แปด
ครับ
แปดเก้า
เก้าแปดหกก็ได้
ครับแปดเก้าแปดหก
แปดหกนะครับ
เออลองลองลองพิจารณาเอา
ครับ
พี่พี่วันนี้พี่ได้ไปรีบไปซื้อลอตเตอรี่เลยนะ
ครับ
<laughs> ดีดีใจได้ปู่ให้
โอ้แปลว่าฝันดี
ท่าน ฝันดีเพิ่น
ฝันดีครับผม
ในความรู้สึกที่ว่าดีไงเหมือนเหมือนเหมือนตอนที่พี่ฝันเห็นทองคำน่ะรู้รู้สึกดีนี่มันแบบว่าพร้อมงานใหญ่จุดไฟขโมงชงเฉงกันเลยรุ่มล่ำรุ่มล่ำเหมือน
ครับ ครับ
ชุดขาวนี่มันไม่ใช่ชุดขาวแบบเราใส่อย่างนี้นะชุดขาวเป็นจงกระเบนเนี่ย
ครับ
ครับ
อ๋อสูทขาวแบบชุดพราหมณ์บ่ครับ
เหมือนเหมือนเหมือน อ่าเหมือนชามเหมือนชีพะขาว
ครับ
มวยผมกันแล้วก็มาช่วยงานพี่นะ
ครับ
ในในงานเนี่ยพี่พี่บอกอะไรเขาก็ทำกันเลยเนี่ย ตอนนั้นยังไม่ได้เอ่ยปากแล้วเขาบึมลำเขารู้งานนะเขามาบึมบัมบึมบัมกันเองเลยนะ
ครับ
ครับ
อืม
แล้วทางข้างบนก็บอกว่าพร้อมแล้วพร้อมแล้วเอาเลยเอาเลยเอาเลยนะ
ครับ
อืม
พี่ว่าได้อยู่ดอกเลยนะ
ได้โชคใหญ่ครับ
เพราะว่า ครับเพราะว่ามันบารมีปู่ขาวท่านใจดีท่านให้อยู่หรอก
ครับ
เพราะคือเขาเอาดินมาลงเลยเนี่ยนะหกเจ็ด
ครับ
ครับ
แปดเก้ากองแล้วนะ
ครับ
ขึ้นแท่นให้ท่านนะนะ
ครับผม
ขึ้นแท่นให้ท่าน วันนี้ได้อยู่สวดมนต์กันไหมล่ะ
อยู่ครับผมอยู่
อยู่ครับ อยู่
เออเดี๋ยวถ้าถ้ามีถ้ามีธุระก็สวดมนต์กันเสริมบารมี
ได้ ครับสวดมนต์
ครับผม
ครับ
เสร็จแล้วค่อยกลับ
อันนี้สวดมนต์ก่อนก็ได้
ครับ ช่วง
ถ้ามีธุระก็ไม่ว่ากันหรอก
ช่วงเย็นๆจักหน่อยก็สิได้ถวายปัจจัยกับหลวงย่า
ครับ
โอ้ครับครับครับดีแล้วสาธุสาธุบอกบาสายบุญเริ่มร่วม
ครับผม ครับผม ครับ
บารมีปู่ขาวเพราะว่า แผนงานเขาก็ออกแล้ว
ครับ
ปู่ขาวเสร็จก็จะปู่ดำกับหลังคาช่อฟ้าต่อ
ครับ
อืม
บารมีปู่จะให้อยู่หรอกสายบุญจะมาทั้งทางเมืองนอกทางอะไรเขาก็ได้ไหมวันวันนั้นนะที่เขาเขาดูใน
ครับ
ของก้ากับโชคนี่แหละเขาดู
ครับ
ครับผม
แล้วเขาก็เขาโอนมาเนี่ย
อืม
อืม
เขาติดต่อมาไม่รู้เขาติดต่อมาทางโชคกับก้าป่ะไม่รู้นะทางเมืองนอกนะหลายคนเลยนะ
อืมครับ
เนี่ยครับ
ทั้งไต้หวันญี่ปุ่นทั้ง อะไรนะ ฮอลแลนด์สวีเดนอะไรเนี่ยนะ
อืมครับผม
ครับ
เขาติดต่อมาอยู่นะ
อืม
ลองลองดูเอาแล้วเพราะว่าเพราะทางทางพี่ไม่รู้ว่าเขาติดแต่ได้ยินข่าวว่าพี่เขาว่าติดต่อมาแล้วเมืองนอกติดต่อมาเหมือนกัน
ครับ
ครับผม
แสดงสายบุญนี่แหละของโชคกับกานี่เยอะเขาจะมาช่วยเยอะ
ครับ
ครับ
ขอให้เป็นต้นบุญช่วยกันเด้อเ
ครับผม
ครับผม
ป็นสะพานบุญช่วยกัน
จะ ครับผม
มีอะไรก็นั่นแหละไหว้เอาปฏิบัติเอาขอลงยาวแหละท่านจะพาทำเอาหรอก
ครับผม
ครับผม
ที่การงานเราเราสวดเสริมเสริมดวงเราเอา
ครับ
จะได้
อ่าวันนี้ก็สิได้พาไป จดจดตัวเลขก่อนครับบัดนี้เดี๋ยวจะจำบ่ได้ครับ
ครับครับครับเออเออเออนี่ได้นี่ได้นี่ในเป๋าแล้วเนี่ย
<laughs> ครับผมอยู่ในกระเป๋าแล้วครับ
เอาแล้ว
ครับอันนี้ก็สำหรับแนวทางเดี๋ยวก็จะสรุปให้อีกรอบนึงครับผมนี่คือฟ้าหลังฝนครับผมหลังฝนตกเพิ่งหยุดเนาะครับเนาะเป็นความสวยงาม นี่แหละเพิ่นคือว่าทำไมถึงเรียกฟ้าหลังฝน นี่แหละมันที่ว่า คือเหมือนชีวิตเฮานี่แหละครับผมเหมือนชีวิตคนนี่แหละ เวลาเฮาผ่าน อุปสรรคเฮา ช่วงที่เฮาติดอุปสรรคหรือติดมรสุมอยู่บ่ถ้าเฮาผ่านไปได้มันก็สิเป็นแบบนี้แหละครับผมมันจะสวยงามครับผมเขาเอิ้นฟ้าหลังฝนหรือว่าเฮาผ่านวิกฤตผ่านหยังไปได้เนาะครับเนาะครับผมสำหรับแนวทางของช่างปั้นพระครับผมช่างปั้นพระ ฝันได้ทองครับผมฝันว่าได้ทองแล้วปู่ ปู่ขาวมาบอกว่าเตรียมพร้อมเตรียมพร้อมเมื่อทุกอย่างแล้วเตรียมลงมือได้เลยครับผม ช่างก็เลยได้ แปลปริศนาออกมาก็คือเก้าหนึ่งแล้วก็เก้าศูนย์ครับผม เก้าหนึ่งเก้าศูนย์เนาะสำหรับเลขธูปเสียงท้ายช่างปั้นพระจุดได้ เก้าแปดหกแล้วก็ศูนย์เจ็ดครับผมสองอันเนาะครับเนาะอันหนึงได้สามตัวครับผมอีกอันหนึงได้สองตัวครับผมอันนี้ก็เป็นสำหรับแนวทางของช่างปั้นพระครับผมฝันดีมากถ้าฝันแบบนี้ โดนแน่ครับผมสามตัวแน่ครับผมเคยฝันแบบนี้แล้ว ช่างปั้นพระได้สามตัวนะครับเนาะวันนี้ก็ฝากไว้สำหรับแนวทางของ เอฟ ซี ท่านไหนที่เข้ามาแล้วถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมกดติดตามไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่ได้พลาดข่าวสารดีๆแนวทางเด็ดๆจากทางช่องก้า พารวยครับผมคลิปนี้ขออนุญาต เอฟ ซี ทุกท่านจบลงเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ